ฮันซี่ ฟลิกต้องการให้บาร์เซโลนาเซ็นสัญญากับฟูลแบ็กคนใหม่ หลังจากที่ดีลของมาคัส แรชฟอร์ดเสร็จสิ้นแล้ว อเลฮันโดร กริมัลโดของไบเออร์เลเวอร์คูเซนและเดนเซล ดัมฟรีสของอินเตอร์มิลานต่างก็เป็นตัวเลือก
สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมยื่นข้อเสนอสุดช็อก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวสตาร์จากพรีเมียร์ลีก
สโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงยื่นข้อเสนอ หนึ่งร้อย ล้านยูโร เพื่อขอซื้อโรดริโก ท่ามกลางกระแสข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูล สโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซนของเอริกเทนฮากเป็นหนึ่งในสโมสรที่จับตามองราฮีมสเตอร์ลิง
สโมสรเชลซีลดราคาขายคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู จาก หกสิบห้า ล้านปอนด์เหลือ สี่สิบสาม ล้านปอนด์
สโมสรอาร์เซนอลกำลังพิจารณาเพิ่มผู้เล่นแนวรุกอีกคน หลังจากเซ็นสัญญากับวิกเตอร์ เกียวเคเรส โดยมีเอเบเรชี เอเซ่และชาบี้ ซิมอนส์เป็นหนึ่งในตัวเลือก
สโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ติดต่อไปยังจอร์จี้ ซูดาคอฟ มิดฟิลด์ทีมชาติยูเครนวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของชัคตาร์โดเนตสก์เกี่ยวกับการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ พวกเขาเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอสูงถึง สามสิบ ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อกองกลางของชัคตาร์โดเนตสก์ซึ่งก็พร้อมที่จะย้ายทีมเช่นกัน
สโมสรเรอัลเรติสกำลังดิ้นรนเพื่อจะจ่ายราคา สามสิบ ล้านปอนด์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอสำหรับค่าตัวของแอนโทนี ตอนนี้แอตเลติโกมาดริดกลายเป็นทีมเต็งที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะชาวบราซิลรายนี้ Transfer New Life